เอาละเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องใน Khamrim นะครับผมชาชาฮ่าฮ่าและในวันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม kingdomrushalliance นั่นเองเอ่อถ้าเกิดผมเรียกเกมนี้หรืออ่านชื่อไม่ถูกก็ขอโทษด้วยทุกคนคือผมอ่านบางทีก็ผิดผิดบ้างถูกถูกบ้างเนาะเอาละวันนี้เราก็อยู่ที่ stage เอ่อเฮ้ยผมผมลืม <laughs> เดี๋ยวผมขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเควันนี้เราอยู่ที่ stage สิบนะกับ stage ที่มีชื่อว่าเอ่อ Temple เขาหยาด เขาหยาดเอ่อผมอ่านถูกปะเนี่ย
Courtyard, courtyard. ลาน
โอเคผมน่าจะอ่านผิด <laughs> เอาละเราไปเล่นกันดีกว่าเพื่อนๆไปกันเลยโอ้โหมีทางเข้าทั้งสามทางเนี่ยนี่มึงกะให้กูตายเลยใช่ไหมเนี่ยว่าแต่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย Easter egg เหรอเฮ้ยมันคือ Easter egg ทุกคนผมว่าผมต้องใช้เวลาตรงนี้ประมาณสักระยะหนึ่งเลยแหละคือการแก้ไขปริศนาเนอะเอาละเรามาดูดีกว่าว่ามันจะมีอะไร
A few moments later.
เฮ้ยได้ทีโคตรยากแม่งเอ้ยในที่สุดแล้วมันก็ได้ตัว unit อะไรก็ไม่รู้เอ๊ะหน้าตามันคุ้นๆป่าวะไม่คุ้นเลยโอเคมีทางเข้าสองทางสามทางมาข้างบนข้างล่างเนาะอืมเราสร้างอะไรดีงั้นเราอันนี้เป็นนี่แล้วกันอันนี้ก็เป็นอันนี้อืมส่วนอันนี้เอ้ยผมจะลองนี้ว่ะนี่คืออะไรป้อมอยากรู้เหมือนกันเวทมนต์ตัวนี้ก็เป็นเอ่อเอาเป็นอันนี้แล้วกันแล้วนี้ก็เป็น ballista outpost อันนี้ก็เป็น ballista outpost แล้วกันอันนี้ก็เป็น archer ส่วนนี้เราก็ย้ายไปข้างหน้านี่ก็ย้ายไปข้างหน้าเรามีเงินอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็อัปเกรดร้อยทีนี้ก็อัปเวท perfect ทีนี้ก็กด wave เลยดีกว่า let's go เอ้ยพออัพธนูแล้วมันเปลี่ยนไอ้นี่ว่ะมันกลายเป็น Dark Shadow บนภาคเวเจนอะลืมชื่อให้ Dark Shadow กลับไปยิงง่ายกว่ามันยิงแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าไปตั้งตีอีกนั่นแหละสวยโอเคเข้าไปโอ้ยอะไรอะมันทำอะไรอะโอ้อ๋อสัญลักษณ์อะไรอะอ๋อฮิวโอเคอ่ะเอาธนูไปอีกเอ้ยรำคาญไม่เอาหนวดไม่เอาหนวดเออวาง spell ไปแล้วเราก็ wave ใหม่ดีกว่าไปเอาก็เอาตรงนี้อีกอืมปูพรมเออเอา Dark Shadow ไว้ตรงนี้แล้วนี่ตรงกลางทีนี้เราก็ไปเล่นตรงข้างบนแล้วก็วางบ่อพิษไว้รับนี่ดีกว่าพลังเวทเอ้ยมันย้ายอ่ะบ่อพิษเลยใช้งานฟรีๆเลยอ่ะโหดเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ปล่อยไม่ได้ตัวเฮนชินเราไม่ปล่อยดีขาดเฮ้ยผมว่าแต่นี้อาจจะง่ายก็ได้โอ้ไม่นะแมงมุมมาแล้วก็อัพเลยอืมเฮ้ยห้ามแปลงร่างกูไม่ให้แปลงร่างอ่ามาแปลงร่างแล้วเดี๋ยวเราต้องอัพไป unit ทหารเราแล้วเนี่ยอัพเลยเอ่อตรงนี้โอเคให้มันยิงไอตัวใหญ่นี่ไปไอตัวใหญ่นี่ปล่อยไม่ได้น่ารำคาญเกินมันกินทหารเราเรื่อยๆโอ้ไม่นะไอตัว Cast Off มา
Cast off.
ผมว่าเราอัพพวกธนูดีกว่ามันถูกกว่าแล้วมันก็ดีด้วยโอเคทีนี้ก็ยิงฟรีเรื่อยๆอืมนั่นแหละอันนี้อะไรอ่ะโอ้ อ๋อ What เฮ้ย slow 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 อ่ะ เดี๋ยวโอเคเวสเปอร์ไปขั้นโอเคถอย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  โอเคทีนี้เว็บนี้น่าจะของจริงแล้วล่ะแม่งมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกันเวสเปอร์ โอเคเวสเปอร์เปลี่ยนตัวเออตายโอเค ตรงนี้ up อีก แล้วก็วางอีก อืมโดนโดนไป แล้วก็ทีนี้ ตึกถึกเรียบร้อยตายหมด อยู่วะ โอเคเฮ้ยกดสร้างผิด ขายก่อนขายก่อนไม่ได้จะเอา เฮ้ยเฮ้ยกิมสันกิมสันไม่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  อืมเจอธนูไป โอเคเออเราอัพตรงนี้ดีกว่านี่ เออไม่นะไม่ทันอ่ะมันเฮนชินเสร็จแล้ว เออ ตรงนี้วางโอเค ทีนี้มันก็จะมา โอเคผมว่าต้องอัพตรงนี้ละ เฮ้ยแมงมุมเกือบแล้วเอ้ยตัวปลากระเบน เราจะขั้นแอนิเมชันการ warp มัน ทีนี้อะไรอ่ะ warp เหรอ น่าจะ warp ตรงนี้เหรอมั้ง โอเคไม่ warp ตรงนี้จริงด้วยโอ้ออกมาขนาดนี้เหรอไม่น่าเยอะเท่าไหร่ไปลงธนูไป โอเคทีนี้ก็ย้าย unit เราไปสู้มันดีกว่าปั๊มเวลปั๊มเวล โอ้มาออกมาแล้วถอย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  เราจะ up อะไรดีเนาะ ผมว่าเรา up เพิ่ม damage ดีปะเพิ่ม damage ดีกว่าโอเคเออข้างล่างมาแย่แล้วโอเคถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวมันโดนกินเอ้ยมันโดน buff อะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันโดน buff อะไรอ่ะเอ้ยห้ามเข้าเออตายซะโว้โว้โว้ข้างล่างเยอะเนี่ยอืมไม่แน่ เออแต่กินแม่งเลยแล้วก็ตรงนี้บ่อพิษอ่ะสวย up อีกมาอืมโอ้แทงทีจะตายเลยตรงนี้โอเคสวยแมงมุมมาพอดี ทีนี้ก็ฉึกเลย สวยอือสวยก็เอา Dark Shadow มาไปตรงนี้ให้มันยิงแมงมุมไปเออโอ้ Shackler สองตัวเกลียดแม่งเลย ไม่ชอบ Shackler มันชอบทำให้เราขัดจังหวะในการทำจังหวะเนาะ golem มาแล้ว มาทางไหนวะเนี่ยโอ้ no มาขึ้นบนไม่มาขึ้นล่างมาลงล่างนี่มาตรงนี้โอ้โหบนมาเวสเปอร์กับบนเลยผมต้องให้เวสเปอร์อยู่บนยาวๆแล้วล่ะริมสันอยู่พอแล้วไป โอเค ตรงนี้ ธนูลมไป อืมโอ้แปดสี่ถึงร้อยยี่สิบหกไม่มี combo ป้อมนี้อยู่เพราะจากที่ดูมาเนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นแล้ว นี่ขนาดเล่นแบบแอบชิวๆอยู่นะแต่มันก็แอบยากอยู่ถ้าเกิด ระวังแบบไม่ ไอเดียไม่มีพวกป้อมเน้น damage นะโอ้โห Shackler อย่างเยอะที่มันคือกะจะมาทำจังหวะให้กูเสียใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกตัวลูกๆมันไม่ใช่หรอกเลือดแม่งเยอะไอ้เหี้ยมันเกือบเข้าได้อีกแล้วอะเมื่อกี้โว้วนี่อะไรวะเนี่ยเพิ่ม physical damage แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ อันนี้คือ skill อะไรอะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันออกมาจากร้านบาร์ what the fuck อะไรอ่ะโอ้เราอัพได้อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮียตัวตีโคตรแรงเลย ไอ้เชี่ยหกแปดถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแต่เลือดแม่งน้อยอ่ะไอ้เชี่ยมันคือการ โอ พี สินะกูเข้าใจเพื่อนเออ เออบนนี่รับยาวๆเลย เราให้กิมสันไปบนดีกว่าฆ่า Shackler ส่วน เวสเปอร์อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็อยู่กับดาร์คชาโดว์โอเค perfect โอ้ Shackler ว่ะมาดิวะเจอทหารของกู เออตาย อืมคายหมดคายหมด อืมอัพอีก อืมคายหมดมาดิวะ Shackler เลยเฮียเจอทหารกูหน่อย ตรงนี้ก็อู้โดนกันหมดเลยโอ้เราก็อัพเต็มกันหมดเลยเนี่ยเหลือแค่อัพตรงนี้สองร้อยห้าสิบทีนี้ก็ชิลแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วรับศึกหนักครับน้องๆ ไปบอ ไอ้ป้อมนี้ผมว่าต้องเก็บไว้เล่นว่ะเออแม่งแรงจริงหรือมันเป็นผลของนี่อยู่แล้วไอ้ผลของเบียร์ที่มันปาออกไปเออผมว่าต้องใช่แน่เลยจากการคาดเดาของผม ไอ คิว ระดับลบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมันไม่มีอะไรแล้วอะตอนเนี้ยคือมันฆ่าง่ายแล้วอะเออเออเจอทหารกูหน่อยทหารกิกกี้กู อืม เออโอ้โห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 เยอะเนี่ย ตรงนี้ อืมปูไป ทีนี้ก็ตรงนี้หนักหน่อย โอเค ร้อย โอ้ยตรงนี้ตัวใหญ่มา เวสเปอร์วีไหนวะเนี่ยอยู่ตรงกลาง แป๊บนึง โอเค ส่วนตรงนี้ก็ ตึกหนักอยู่ เออ มันขนาดมีป้อมกันบินเยอะเนี่ยยังเข้าได้ขนาดนี้ โดนไป โอ้โหไอตัวม่วงแล้วก็อึดมากเลยเนี่ยดูดิ ทำเป็นเล่น เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่าเข้าได้นะ ฮู้เกือบไปแล้วตรงนี้บอกเลยน่าจะเป็นจุดที่ไฮไลท์สุดแล้วแทงเลยอู้สองร้อย damage ทหารเราแม่งอึดมากเลยแม่งยืนได้โคตรนานอ๋อนี่คือบ่อพิษเป็นอย่างนี้นี่เองตายเร็วๆ ใกล้ตายยัง เลือดอย่างเยอะเลยพันห้ายังไม่รู้เลยถ้าเกิดเล่นนายแม่เนี่ยเลือดจะเยอะขนาดไหน โอเคผ่านเรียบร้อย ป้อมอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยกูรู้สึกไอ้ป้อมจากภาคเวนเจนเลยใช่ไหมเหอะ ดูซิจะไปจบที่ตรงไหนของตรงนี้ ก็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  โอ้ Wasted State Canyon โอเคเออเอาละทุกคนเป็นไงบ้างกับคลิป kingdomrushalliance part นี้เนาะที่จริงคลิปเนี้ยควรจะได้สอง stage เนาะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวไปปล่อยอาทิตย์อีกวันหนึ่งแล้วกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ พอดีวันนี้ผมรู้สึก หมดแรงแล้วเหนื่อย โอเค แต่ผมคิดว่า stage เนี้ยไอ Temple เนี่ย เริ่มแอบยากขึ้นแล้วนะ เริ่มแอบยากขึ้นแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะยากขึ้นหรือเปล่า แต่ขอยากๆหน่อยก็ดีแบบ คนเรามันต้องการความยากทำให้เกมมันสนุกนะ <laughs> เอาล่ะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดตับต้นตะไคร้แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เอาล่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายเพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย